พันธกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยคือการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้กับพี่น้องประชาชน สมบูรณ์แข็งแรง จะช่วยทำให้ทุกคนมีสุขมีความสุข และสามารถพัฒนาในทุกด้านภาคีเครือข่าย ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาร่วมด้วยช่วยกัน
สาธิตอุ่นกาย รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้แทนพลตรีอัธชัยรักษาสิน ผู้นี้ ค่ายทหารเปิดต้อนรับและต้อนรับทุกวันนะครับ หน่วยของผมจะอยู่ด้านซ้ายมือของผม สนามกีฬาเรามีหลายที่นะครับ เรามีบุ่ง บุ่งเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สำหรับนะครับการออกกำลังกายนะก็เพื่อที่จะให้ พวก
เรียน ท่านสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ประธานจัดกิจกรรม ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน จังหวัดนครราชสีมา โดยคณะกรรมการขับเคลื่อนการส่งเสริมและ
จังหวัดครับท่านวีรชาติพุ่มไผ่แหลมนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาและนายกสมาคมกีฬาครับ ท่าน รับหน้าที่ที่จะเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤศจิกายน อาเสียงปรบมือดังๆครับ หลังจากนั้นขออนุญาตให้ท่าน ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ถือว่ายอมรับในการเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว
ไอ้ย่ำเท้าเดี๋ยวหาขาครูไม่เจอย่ำเท้าสูงๆขึ้นมาแล้ว ยกสูงๆขึ้น ต่อจากนี้ไว้ไปโอเคสี่สิบห้านาที แข็งแรงแน่นอนสองกล้ามเนื้อแข็งแรงสามขอยิ้มยิ้มหน่อยข้างหน้า หนึ่งและเปลี่ยนซ้าย ขวา ซ้าย ข้างหลังไม่ต้องย่อต่ำมากนะครับเดี๋ยวข้างหน้าเขาจะเกรงใจ สอง หนึ่งย่ำเท้าโอเค ขาพร้อมหรือยัง เหนื่อยดิเก้าแตะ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 ช้าๆเก้าแล้วแตะเก้าแล้วแตะสวยมาก อีกหนึ่งรอบ ตื่นเต้น อ่ะสูงขึ้น เช็ดเหงื่อนิดนึง เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย พี่เบรม ว่า มีเซ็กซี่กว่านี้ไหม ไปพี่หนึ่ง หายใจออกยาวๆ ทุกคนจ๋า ครูจะขออนุญาตปรับการสั่งงานของสมองกับกล้ามเนื้อของขาขาซ้าย ใครที่ไม่ตรงกับเพื่อน บอกเพื่อนด้วย ขอวางก่อนอ่ะยามเช้ายามเช้า อ่า เริ่มมีเหงื่อนิดนึงแล้ว ทำไมต้องทำหน้าตกใจด้วย ผ่อนสบายๆเอวจะได้ ตบมือกันวอร์มก่อน